พาลงใต้นะคะไปกันที่จังหวัดพังงาค่ะกรมทางหลวงเขาลงพื้นที่ไปติดตามการก่อสร้างถนนหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสร้างตั้งนานแล้วนะทำไมไม่เสร็จสักทีและไอ้ที่ไม่เสร็จเนี่ยมันเดือดร้อนนะ
ครับ อืม มันนานแค่ไหนแล้วครับ
ก็เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ค่ะผู้ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะมีทั้งวิศวกรใหญ่ด้านบำรุงรักษาก็คือนายทิติเศรษฐมานพพร้อมด้วยนายสุชาติชาวเศรษฐกุลเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพังงาลงพื้นที่ไปตรวจสอบโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลขสี่สายบ้านตำหนักถึงแยกโคเคียนตอนที่หนึ่งและตอนที่สองซึ่งเริ่มโครงการนะบอย
ครับ ครับ
เริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีหกสี่แล้วระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยแปดร้อยสิบวันทิ้งเอาไว้ให้เป็นปริศนาลองบวกลบคูณหารเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสิ้นสุดโครงการไปแล้วหรือ้ยังเอาบอกให้ก็ได้มันสิ้นสุดโครงการไปแล้วแต่คุณผู้ชมดูจากภาพก็แล้วกันนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่เสร็จแถมตอนกลางคืนไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะคะป้ายบอกทางก็ไม่มีมันอันตรายเกิดอุบัติเหตุก็บ่อยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางจะกลับล้มกลับรถจุดตรงไหนยังไงก็ไม่บอกคือมันทำให้คนที่ใช้เส้นทางบางทีสับสนด้วยแล้วก็เกิดอันตรายอืม
โอ้โฮ ครับ โอ ครับ เออ มันไม่สะดวกเนาะ อา เราได้รับคำชี้แจงแบบนี้นะครับ นายทิติเศรษฐมานพวิศวกรใหญ่ด้านบำรุงรักษาเปิดเผยว่าจากนี้เนี่ยจะเร่งรัดติดตามนะครับ การก่อสร้างให้แล้วเสร็จครับพี่จอยครับ
ค่ะ
อ่ะ จำไว้นะ จะติดตามให้แล้วเสร็จนะครับ
อ่า อืม
ส่วนเรื่องของโครงการเนี่ยเขาชี้แจงแบบนี้ว่าที่มันล่าช้าก็เพราะว่าติดปัญหาจากโควิด สิบเก้า
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ใช่ ซึ่งมันทำให้แบบผู้รับเหมานั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาดำเนินการได้ ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุผู้ที่ใช้เส้นทางที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขารับปากนะครับว่าจะไปเยียวยาให้นะพี่จอยนะ
ค่ะ ว่า ไปเยียวยาคือติดต่อไปติด่ตามอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าทางที่ดีคือชาวบ้านบอกเขาไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุไงเพราะฉะนั้นก็เบื้องต้นนี้นะคะยังไงก็ตามค่ะติดตั้งไฟส่องสว่างป้ายแจ้งเตือนจุดกลับรถกลับรถอะไรให้เรียบร้อยก่อนชาวบ้านบอกขอเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับตอนนี้นะ
อืม ไปติดตาม อ่ะใช ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ